ยังทำเหมือนเดิมทุกอย่างทั้งๆที่เขามีคนใหม่แล้วแบบนี้มันผิดไหมคะ
เราหรือเขาผิด
เราแล้วก็เขา
แต่เขามีแฟนแล้วถูกต้องป่ะ
ค่ะ
แล้วเรายังทำกับเขาเหมือนเดิมไหม
เราหนีค่ะ
เราหนีถ้าเราหนีเราทำถูกต้องแล้ว คนที่ไม่ถูกต้องคือเขา ผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายเห็นแก่ตัวเป็นผู้ชายที่ไม่มีคุณงามความดีอยู่ในการใช้ชีวิต เราไม่ควรที่จะไปคบหาสมาคม แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเรากับเขาเนี่ยจากกันไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราทำอยู่เราทำถูกต้อง เรากล้าหาญมากในการเดินหนีใช้ได้ตบมือให้กำลังใจเพื่อนหน่อย สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับใครเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง อาจารย์จะพูดเสมอว่าเราต้องมีความแกล้วกล้าอาถรรพ์เผชิญกับความจริงและเราต้องแกล้วกล้าอาถรรพ์ในการยืนอยู่กับปัจจุบันด้วยตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้นเราหนีทำถูกต้องแต่ต้องหนีให้จริง หนีให้จริงคืออะไรไม่ใช่อ่อนแอกึ่งรับกึ่งซื่ออยากกลับไม่กลับ อันนี้มันอ่อนแอเกินไปสุดท้ายคนที่ทุกข์จะเป็นเราเสมอเราจะเดินออกจากความทุกข์ตัวนี้ไม่ได้เลยถ้าเราไม่ตัดใจให้เด็ดขาด ถ้าเราไม่ตัดใจเด็ดขาดปิดทุกช่องทางในการติดต่อเราจะทุกข์แบบเนี้ยตลอดไปจนวันตายจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นขอให้เราแก้วกล้าอาถรรพ์เผชิญความจริงว่าเราได้เสียเขาไปเรียบร้อยแล้วถือว่ามันตายจากโลกนี้ไปเลยก็ได้ อย่าเอาคนชั่วๆแบบนี้มาเก็บไว้ในชีวิตมองเห็นโทษอย่าไปมองเห็นความดีของมันมองเห็นแต่ความชั่วของมันเราจะได้เดินออกจากมันได้มันเห็นแก่ตัวคบซ้อน มันยังลักลอบ แอบมาคุยกับเราทั้งที่มันมีแฟนใหม่แล้วนี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเดินออกมาจากคนประเภทนี้เสียไม่งั้นคนที่ทุกข์ที่สุดจะเป็นเราช่วงแรกมันจะทุกข์ใจมากแต่เมื่อผ่านไปสักพักหนึ่งเราจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะฉะนั้นอดทนให้ได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้แล้วเราจะโคตรมีความสุขเลยหลังจากนี้ โอเคเนาะผ่านให้ได้ยอมรับความจริงหนีให้พ้นนะอย่ากลับไปอีกนะถ้ามึงกลับกูหมาเลยนะ โอเคนะ มีคำถามอีกไหม อ่ะเดี๋ยวอ่านกระดาษอีกนิดหน่อยเพราะว่าเวลาหมดแล้ว อ่ะอีกคนหนึ่งมา
อ๋อไม่ได้ได้
ยืนถามได้เลย
เอ่อผมจะถามอาจารย์ว่าผมจะต้องทำยังไงถึงจะดับกิเลสตัวเองจากสิ่งแวดล้อมรอบกายได้ครับ
วิธีการคืออยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันขณะมันจะสามารถตัดความอยากหรือกิเลสตัณหาของตัวเองได้ เรามีกิเลสเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจเราไปกระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แล้วเราไม่ยอมอยู่กับปัจจุบันเราไปอยู่ในอนาคตบ้างไปอยู่ในอดีตบ้าง อาจจะยกตัวอย่างพวกเราทุกคนเลยเช่นนะ เช่นเราไปเห็นผู้ชายอายกตัวอย่างอย่างน้องคนเมื่อกี้ก็ได้ แฟนเก่าเนี่ยกลับมาทำดีกับเราเหมือนเดิมทุกครั้งเลยอันนี้เรียกว่ามันกระทบเรียบร้อยแล้ว พอเวลามันกระทบปุ๊บใจเรากระเพื่อมนะใจมันเริ่มกระเพื่อมมันเริ่มสั่นคลอนมันเริ่มสั่นไหว มันอยากจะกลับไปแต่กลับไปไม่ได้เพราะเราก็ต้องยืนหยัดอยู่ในความดีของตัวเรา เราจะไม่ยอมชั่วด้วยการไปประพฤติแย่งเขาเอามาเป็นของเราเนี่ยเรียกว่ามันเป็นคุณงามความดีของตัวเองที่ฝืนไว้อันนี้ความทุกข์มันจะเกิดเพราะอะไรเรามัวแต่ไปจินตนาการอะไรอาวรณ์กับเรื่องเดิมๆแล้วมองเห็นอนาคตมีใจอยู่บ้างว่าเอออนาคตข้างหน้าอาจจะมีโอกาสได้กลับไปเจอกันอาจจะมีโอกาสได้กลับไปคุยกันมันมีความหวังเล็กๆไปถึงอนาคตมันไม่อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันคืออะไรเลิกกันเรียบร้อยแล้วต้องยอมรับความจริงตัวนี้ให้ได้ ถ้าเรามีภาษากระทบ กระทบแล้วทำให้เราเนี่ยเกิดความอยากได้อยากมีอยากเป็นเราต้องกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันและพิจารณาเหตุโทษของมันว่ามันจำเป็นกับชีวิตเราไหมมันจำเป็นที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตเราไหมหรือมันทำแล้วมันจะเกิดโทษกว่าประโยชน์ถ้าเราเห็นโทษมากกว่าประโยชน์เราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากมันได้ แต่ถ้าเราเห็นประโยชน์มากกว่าโทษเราจะเดินออกจากมันไม่ได้สมมติ เราทุกคนชอบคนคนหนึ่ง และคนคนนี้โคตรชั่วเลยชั่วมากนิสัยไม่ดีสันดานแย่ เราจะกล้าคบกับมันไหม ไม่กล้าเพราะอะไรเพราะเรารู้ความชั่วของมันนี่เรียกว่าการมองเห็นโทษเมื่อเราเห็นโทษแบบนี้ว่ามันชั่วมันเลวเราจะกล้าคบกับมันไหมไม่กล้าเมื่อไม่กล้าเราจะหาทุกอุบายในการเดินหนีออกจากมันมาให้ได้ แต่ถ้าเราเห็นแต่ความดีของมันมันดีนะมันหน้าตาดีมันหล่อมันผิวพรรณงามมันเป็นคนดีมันทำดีกับเรา เราเห็นแต่ความดีแต่ไม่เห็นความชั่วของมันเลยเราจะอยากคบกับมันเราจะอยากคบหาสมาคมอยากจะคุยด้วยจะเล่นด้วยกับมันเพราะอะไรเราไม่เห็นความชั่วของมันเลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นวิธีการออกจากกิเลสดีที่สุดคืออะไรตั้งสติอยู่กับปัจจุบันแล้วมองเห็นโทษของคนเหล่านั้นของสิ่งเหล่านั้นแล้วเราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากมันได้ ประมาณนี้เนาะ
ขอบคุณครับ
กระดาษมาเยอะมากเลยแต่หมดเวลาแล้วใช่ไหม อ่ะอีกคนหนึ่งเหรออ่ะอีกคนหนึ่งก็ได้
คืออาจารย์ครับ ผมแค่อยากจะถามว่ามันผิดไหมที่คนเราสามารถที่จะไม่นับถือศาสนาอะไรได้เลยไหมครับ
โอ้คำถามดีเพราะเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากนับถือศาสนา ใครว่าผิดบ้างไม่นับถือศาสนายกมือขึ้น ใครว่าไม่ผิดยกมือขึ้น ถูกต้องการไม่นับถือศาสนาไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ เราจะยืนหยัดอยู่ในพื้นฐานของอะไรความดีใช่ป่ะปฏิบัติตามความดีปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองแต่อาจารย์ถามว่าเกณฑ์ดีเกณฑ์เลวที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เนี่ยมันมาจากไหน มาจากศาสนา เราต้องเข้าใจคำว่าศาสนาให้ถูกต้องก่อนศาสนามันไม่ใช่ไอ้ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน เราจำไว้นะศาสนามีสี่อย่าง ศาสนาศาสนีศาสนาแปลว่าคำสอน ศาสนาคือคำสอนนะ ดังนั้นการเรียนการสอนในในโรงเรียนของเราเรียกว่าศาสนาได้ไหม ได้เพราะมันคือหนึ่งในคำสอน ดังนั้นเราเล่าเรียนในที่ใดเท่ากับเราได้ยินคำสอนในที่นั้น แต่คำถามคือคำสอนของใคร อันนั้นแหละประเด็นสำคัญ คนชั่วมีคำสอนไหม มีคนชั่วก็มีคำสอนของความชั่วของตัวเองได้สอนให้ชั่วได้ไหม ได้นั่นก็เรียกว่าคำสอนของคนชั่วเรามีโอกาสในการได้ยินคำสอนของคนชั่วได้ไหม ได้ แต่อยู่ที่ว่าเราจะนำไปปฏิบัติตามไหมมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นคำสอนทุกคำสอนเราต้องแยกกลั่นกรองให้ได้ว่าคำสอนนั้นเป็นคำสอนที่ดี ทำให้เราเจริญหรือทำให้เราเสื่อม ทีนี้ศาสนาหรือคำสอนมันมีสี่ก้อนใหญ่ๆหนึ่งศาสนาบุคคล สองศาสนาสถานสามศาสนาพิธีแล้วสี่ศาสนธรรม สี่อย่างองค์ประกอบของศาสนา ศาสนาบุคคลคือใครพวกเราทุกคนเรียกว่าศาสนาบุคคลบุคคลสอนธรรมะอย่างเช่นอาจารย์สอนธรรมะนี่ก็เรียกว่าศาสนาพระสอนธรรมะนี่ก็เรียกว่าศาสนาพวกเราฟังธรรมะหรือฟังคำสอนนี่ก็เรียกว่าศาสนา โอเคนะนี่คือศาสนาบุคคลสองศาสนาพิธี พิธี ไม่ใช่ว่าไปนั่งสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานั่นไม่ใช่พิธีในศาสนาพุทธ พิธีในศาสนาพุทธเช่นไรนั่งสมาธิเดินจงกรมปฏิบัติตามหลักคำสอน พระพุทธเจ้าบอกให้รักษาศีลห้าเราก็รักษาศีลห้าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมนี่ก็เรียกว่าพิธีการเดินจงกรมการนั่งสมาธิการไปเวียนเทียนการไปทำบุญการให้ทานพวกนี้เรียกว่าพิธีทั้งหมดเลย เป็นการแสดงออกของการทำคุณงามความดี สามศาสนสถาน สถานที่ใดก็ตามที่เป็นสถานที่แห่งการสอนธรรมะ เป็นสถานที่แห่งการปฏิบัติเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้คำสอนนั่นเรียกว่าศาสนสถาน วัดก็ได้เจดีย์ก็ได้บ้านเราก็ได้ที่นี่เรียกว่าศาสนสถานได้ไหม ได้เพราะอะไรเราสามารถใช้ห้องประชุมนี้เป็นสถานที่ในการได้ยินได้ฟังธรรมะ ถ้าอาจารย์พาพวกเราทุกคนนั่งสมาธิเป็นสถานที่แห่งการปฏิบัติธรรมได้ไหมก็ได้ดังนั้นที่ไหนก็ตามที่มีการปฏิบัติธรรมมีการศึกษาธรรมก็เรียกว่าศาสนสถานได้ ตัวสุดท้ายคือศาสนธรรม ศาสนธรรมคือความจริงของหลักอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐที่เราฟังแล้วนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้ เมื่อเราปฏิบัติแล้วชีวิตเราดีชีวิตเราเจริญ นั่นแหละเรียกว่าศาสนธรรม ดังนั้นการไม่มีศาสนาพุทธในบัตรประชาชนไม่ผิดและการมีศาสนาพุทธในบัตรประชาชนแต่ไม่ปฏิบัติตามศาสนาสี่อย่างที่อาจารย์พูดก็ไม่เรียกว่าพุทธศาสนา ดังนั้นเรามีพุทธแก่ในทะเบียนบ้านในบัตรประชาชนแต่ไม่ปฏิบัติตามก็ไม่นับว่าเป็นพุทธ ดังนั้นศาสนาคือคำสอนถ้าเรานำคำสอนของคนเหล่านั้นที่สอนเรานำไปปฏิบัติตามได้เราก็เรียกว่าเราเป็นหนึ่งในศาสนานั้นได้ ศาสนาพุทธนำหลักของศาสนาคริสต์บางอันที่เข้ากันได้ของหลักศาสนาพุทธมาใช้ได้ไหม ได้ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอริยมรรคมีองค์แปดสอนในศาสนาใดในที่ใดศาสนานั้นย่อมบรรลุธรรมตามพระองค์ได้เพราะอะไรก็ศาสนามันคือคำสอนถ้าเขาสอนตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอนเขาย่อมได้รับผลดีไหมย่อมได้รับผลดีดังนั้นไม่จำเป็นต้องยึดติดที่ตัวบุคคลตัวสถานที่อะไรเลยตัวคำที่ว่าพุทธคริสต์อิสลามไม่จำเป็นต้องยึดติดถ้าเราจะยึดต้องยึดที่ทำคำสอน ว่าคำสอนนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหมคำสอนนี้พัฒนาชีวิตเราให้เจริญรุ่งเรืองได้ไหมคำสอนนี้สามารถฉุดกระชากชีวิตเราให้ดีกว่าเดิมได้หรือเปล่าคำสอนนี้สามารถทำให้เราไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นได้ไหมและไม่เบียดเบียนเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายได้หรือเปล่าตัวนี้คือตัวสำคัญ ดังนั้นไม่ต้องไปยึดติดที่ศาสนายึดติดที่คำสอน พระพุทธเจ้าสอนอะไรปฏิบัติตามสิ่งนั้นแล้วลองไปใช้ในชีวิตอาจารย์ลองปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วอาจารย์ใช้ชีวิตง่ายขึ้นกว่าเดิมและชีวิตอาจารย์ดีมากขึ้นกว่าเดิมดีแบบคนอิจฉาอาจารย์ มันถึงได้ด่าอาจารย์ทั้งประเทศได้ไงเพราะมันอิจฉา อิจฉาเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์ปฏิบัติตามคำสอนแล้วชีวิตดีจากคนล่มจมล้มเหลวกลายเป็นคนประสบความสำเร็จจากคนโนเนมกลายเป็นคนมีชื่อเสียงจากคนมีแต่ความทุกข์กลายเป็นคนมีแต่ความสุข จากคนไม่มีใครรู้จักไม่นับหน้าถือตากลายเป็นมีแต่คนรู้จักมีแต่คนนับหน้าถือตาเพราะปฏิบัติตามคำสอน คำสอนของใครของพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธะเป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นผู้ไม่มีใครเหนือกว่าเป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุเป็นผู้ที่อาจารย์เดินปฏิบัติตามแล้วให้ผลได้ไม่จำกัดกาล อาจารย์ปฏิบัติแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนชั่วให้เป็นคนดีจากคนล่มจมให้เป็นคนสำเร็จได้ทดสอบด้วยตนเองเรียบร้อยแล้วเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตน เป็นโอปนยิโกควรน้อมเข้าใส่ตน เป็นอันธรรมที่วิญญูชนทั้งหลายควรบอกกันต่อๆไปว่าธรรมะนี้ทำให้เรามีความสุขทำให้เราเกิดความเจริญมั่นคงวัฒนาสถาพรในการใช้ชีวิตได้ยังไง อาจารย์จึงเลือกที่จะศึกษาธรรมะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องสนใจว่าชื่อในบัตรประชาชนจะจารึกว่าพุทธคริสต์อิสลามแต่อาจารย์จารึกในใจเสมอว่าธรรมะที่ศึกษาจากคำสอนพระพุทธเจ้านี้ทำให้อาจารย์เปลี่ยนแปลงและดีขึ้นกว่าเดิมได้แค่นี้เพียงพอแล้วโอเคเนาะ โอเค อ่าน่าจะพอเพียงเท่านี้กระดาษมันมาช้าไปอ่านไม่ทันมันจะมาบานๆให้เถื่อกันหมดเอาไว้ไปฟังในไลฟ์สดแล้วกัน โอเคเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์มีธุระไปต่ออีกที่หนึ่งก็กระดาษนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเก็บใส่กระโถนเอาไว้กลับไปในไลฟ์สดแต่กูก็ไม่เคยอ่านในไลฟ์สดสักครั้งเดียว แต่คำถามพวกนี้มันมีอยู่ในไลฟ์สดอยู่แล้วอาจารย์มั่นใจว่ามันซ้ำทุกอันกับที่อาจารย์ตอบมาทั้งหมดแล้วหรือไปฟังธรรมบรรยายใน YouTube ก็ได้คนตื่นธรรมที่อาจารย์เวลาไปบรรยายตามโรงเรียนอ่ะเราลองไปดูก็ได้ว่าคำถามมันก็จะไม่หนีกับพวกเรานี่แหละ อาชีวะก็ได้จะไปบรรยายอาชีวะมาหลายที่ลองไปฟังย้อนหลังดูก็ได้มันจะเป็นประโยชน์กับพวกเรามากเลย โอเคเนาะอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตอยากจะไปเรียนต่อที่ไหนก็ให้ได้เรียนอยากจะสอบผ่านในรายวิชาใดก็ขอให้ได้สอบผ่านอยากจะไปทำกิจการงานในในอนาคตที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาในชีวิตของตนก็ขอให้ประสบความสำเร็จในกิจการงานของตนเองอย่างดีที่สุดขอให้ประสบความสุขประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรงมีปัญญามีความชาญฉลาดมีหิริโอตตัปปะมีความละอายชั่วมีความเกรงกลัวต่อความบาปอย่างเนืองๆอย่างต่อเนื่องอย่างเสมอให้พวกเราทุกคนมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมอย่างเนืองนิดอยู่ตลอดเวลาเพื่อนำธรรมนั้นไปปฏิบัติธรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและผู้อื่นต่อไปเมื่อหน้าขออนุโมทนากับพวกเราทุกท่านทุกคนโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุอนุโมทนาจ้า